ตัวนี้เป็นตัว Comfy UI นะครับโดยใช้โมเดลจาก
ครับ
Stable Diffusion นะครับในการเป็น ฐานข้อมูลในการ gen ตัวรูปนี้ขึ้นมา ทางซ้ายมือนะครับจะเป็นกรอบของตัว prompt prompt ก็คือการที่เราสั่งให้ AI นะทำอะไรนะครับ ตัวนี้เป็นการใช้ prompt แบบ text to image นะก็คือการพิมพ์ข้อความไป แล้วให้ AI gen ออกมาเป็นรูป gen ขึ้นมาเป็น a cartoon duck นะครับก็เป็นรูปเป็ดแหละนะครับ ทีนี้เนี่ยเราอยากจะเพิ่มนะครับ ข้อความเข้าไปนะครับเพื่อ AI gen ในส่วนของตัวคอนเทนต์เพิ่มเข้าไปนะครับ อย่างเช่นเราใส่เป็นเราไม่ชอบการ์ตูนนะครับ เราอยากได้เป็น 3D ปุ๊บเนี่ย
เฮ้ยมันมาเร็วอย่างนี้เลยพี่
มาเร็วแล้วครับ อันนี้คือ performance ของตัว AI ที่ในการ gen image นะครับเร็วมากนะครับ
ครับ
ก็อันนี้เพิ่มเติมสมมติเราใส่เป็นin the garden ในสวนนะครับ
อุ้ยไวมาก
ไวมาก
หมายความว่าเรากำลัง gen ภาพอยู่สมมุติเรามีไอเดียเราอยากได้เป็ดตัวหนึ่งอย่างเงี้ย
ครับ
แต่พอเป็ดมาละ เราอยากเพิ่มนู่นนี่นั่น
ก็พิมพ์ใส่ไปได้เลย
ใส่ได้อย่างนี้เลย
ใช่ครับ หรืออยากจะ
อ๋อ
อีก
ผมกำลังนึกอยู่ว่าเห็นเขา gen รูปเขาพิมพ์กันยาวยาวยาวมาก
ครับ
งั้นหมายความว่าถ้ายิ่งละเอียด ภาพก็จะแบบเป็นแบบนี้เลย
ใช่ครับ แต่อันนี้เราสามารถที่ค่อยๆใส่ทีละอันนะครับ ค่อยๆไม่ต้องพิมพ์ยาวทีเดียว ค่อยๆใส่ว่าเราจะใส่กินแฮมเบอร์เกอร์อยู่ในสวนนะครับ หรืออยากจะใส่ ฝนตก ฝนตก ได้ไหม
โอ้มันไวมากเลยอะ
ครับ ก็คือพร้อมเลยนะครับ
ไวจนผมอึ้งอะ
<laughs> อันนี้ก็คือในการใช้ AI ในการ gen เพราะว่าเราอยู่เป็น local AI นะครับ performance มันก็จะสูงอยู่แล้วในการ gen ตรงนี้นะครับแล้วก็
แล้วก็ข้อดีก็คือมันเป็นลิขสิทธิ์เราด้วย
ใช่ครับผมก็เป็น prompt เรา
เพราะว่า เหมือนเราเป็นศิลปินออกแบบภาพพวกนี้เอง
ใช่ครับผม